ยิ่งสนุก ไอ้นาง มายืนขวางทางเขาเจ้าไว้ไม่เอาไม่ใครกัน
ว่ายังไง ฉันเหรอ
ถูกต้อง
ฉันเป็นแม่ทัพ
เป็นแม่ทัพอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แสดงว่าต้องมียศยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว เจ้าของฉันเนี่ยถ้าเธอรู้แล้วจะหนาว
แนะนำอะไร จริงหรือเปล่า
ใช่ ฉันน่ะไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
โอ้โหยิ่งใหญ่
ฉันเป็น
เป็นใคร
ขี้ข้า
ทุย
นี่
หืม
มานี่เลย
กูนึกว่าเป็นเจ้า
ลูกแม่แววมายุรี
เป็นที่ข้าเขา
ใช่เลยพี่
เจ้าลองไปเจรจาดูสิ
เราเองที่นามว่าแววมยุรีเป็นราชธิดาแห่งเมืองคีรีนคร ที่ท่านยกทัพมาในครั้งนี้มีจุดประสงค์อันใดกัน
ราชธิดาอย่างนั้นเหรอนี่แม่นาง
ว่ายังไง
มากับผู้หญิงอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นเรามาคุยกันดีๆดีกว่า ดาบที่ถือวางมันก่อนก็ได้
ถ้าหากว่าท่านมาดีเราก็จะดีต่อเสด็จแม่
ว่าไงลูก
เข้ามาดีเพคะลองเจรจาดูอาจจะรู้เรื่องเพคะ
มาดีเหรอ
นี่แม่นางเราจะมาสู้กันทำไมแม่นางก็เป็นหญิงเราก็เป็นผู้ชายถ้าอย่างนั้นแม่นางอ่ะมาเป็นแฟนเราดีกว่าไหม
พูดจาอะไรน่าเกลียด
โอแม่ดอกจอปอเช
ใช่ เนี่ย
ยโอแม่ดอกจำปา
ทำอะไรอะไร
โอแม่ดอกจอปอเชยโอแม่ดอกจำปา
นี่เป็นแม่ม่ายอยู่นะทำไมเหรอ
มาเล่นทายปัญหาปัญหาคึมอกคึมใจปัญหาคึมอกคึมใจ
หาอะไร
ไอ้จอมอจอมอ จอมอแปลว่าอะไรอะ
เป็นแฟนพี่ดีกว่าน้อง
แม่แม่แม่ก่อน
ไอ้จอมอจอมอ
แม่เหรอ
จอมอแปลว่าอะไร
ทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้
ถ้านึกไม่ออกพี่จะบอกใครเอ้ยลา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  ลาลา
จะมาแปลว่าอะไรคะ
จอมอแปลว่า
แปลว่า
จับมือก็ยังไง
จอหอจอหอ
หา
อะจอหอแปลว่าอะไร
เป็นแฟนที่ดี
จอหอจอหออะจอหอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกพี่จะบอกให้เอ้ยลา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  ลาลา
จ้าหา
เธอ จอหอเหรอ
จ้าหาแปลว่าอะไร
แปลว่า
แปลว่า
จับ
โอ้โห
อะไรคะ มึงไปกินอะไรมาวะเนี่ย
จับไม่ดีนะพี่
แปลว่าอะไรคะ
ทีนี้ เอวดีซะด้วย
แปลว่าอะไร
จับหูก็ยังไง
ปอทอปอทอปอทอแปลว่าอะไรอะ
ไอ้นะ เป็นแฟนเราดีกว่าไหม
ปอทอปอทอปอทอแปลว่าอะไรถ้านึกไม่ออกพี่จะบอกให้เอ้ยลาลาลา
พี่จะบอกให้
ลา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 
ปอทอแปลว่าอะไรคะ
ปอทอแปลว่า
แปลว่า
ปั๊มเธอเลย
ไปนะ
จะดูถูกกันมากกันไปเลย เกลียดกันแล้วก็
เข้ามา
อ้าวเฮ้
อย่างนี้เลยนะ
ยอมแล้วดิ อ้าวเฮ้
แรงเอาไปด้วยครับท่านผู้ชมที่เคารพ